เราอยู่ในเกมมือถือ Red Dead Redemption ภาคแรกนะครับ ตอนนี้ ม้าของผมเนี่ยได้ทำการเสียชีวิต มันมีภารกิจสอนจับม้าใช่ไหมของบอนนี่นะครับที่ไปกับพ่อเขาอะ เราจะต้องมีเชือกก่อนนะครับ แตะที่ลูกโม่2ครั้ง แล้วก็มาที่เชือกนะครับ เราจะได้หลังจากภารกิจของบอนนี่เนาะ เรามาดูว่าม้าอยู่ไหนนะครับ แตะที่แผนที่1ครั้งนะครับ แล้วก็มาคำว่า map ตอนนี้มันจะมีโซนม้าอยู่แถวนี้นะครับ ม้าตัวไหนที่มี R เนี่ยเราสามารถขึ้นขี่ได้เลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปจับม้าป่ากันนะครับ ตอนนี้เราเจอม้าแล้วนะครับ อย่าลืม เปลี่ยนปืนเป็นเชือกด้วยนะครับ ล็อกแล้วก็ โยนไปนะ
I got you now.
ครับ พอจับได้แล้ว ให้เราลงจากม้านะครับ
Easy.
ให้เราลงจากม้า แล้วก็ เดินเข้าไปหาม้าตัวที่เราจะจับนะครับ จากนั้นก็กดขึ้น ทีนี้แตะหน้าจอรัวๆนะครับ นิ้วโป้งซ้ายขวา
That's it.
จนกว่าเราจะจับได้นะครับ
Oh, shit! Whoa there. Nearly there.
ใครที่ติดภารกิจอยู่ก็ใช้วิธีนี้เลยเนาะ ภารกิจจับม้านะครับ หรือใครที่จะหาจับม้าก็เหมือนกันนะครับ
Calm down now.
โยนเชือกไปก่อน คล้องให้ได้นะครับ จากนั้นก็เดินเข้าไปหา ขึ้นขี่นะครับ แตะหน้าจอรัวๆ ซ้ายขวา ได้มาละ
Let's go.
เมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม แล้วก็คล้องเชือก
Come on, easy up now.
ระวังม้ามันยื้อด้วยนะครับ เราก็จะลงจากม้าไป แล้วก็สาวเชือก ขึ้นขี่ แตะหน้าจอรัวๆนะครับ ซ้ายขวา ด้วยนิ้วโป้ง
Relax now. Relax now.
ถ้าเป็นจอยนี่ผมไม่รู้ฮะ ว่ากดปุ่มไหนนะครับ ยังไม่เคยลองจับม้าด้วยจอย
It's all right. Come on, baby. Calm down.
อันนี้ก็เป็นวิธีการจับม้านะครับ
That wasn't so bad.